สวัสดีค่ะพี่น้อง เมื่อนี้สาวกบมาหาลอโคกอีกแล้วเด้อค่ะ โอ้ พอและจ้า ดอกแรกแห่งมัน
ดอกเดียวยังได้หรอบ้าแม่นอยู่ถือป่ะ
ก็มาอยู่แล้วนี่เห็ดละโงกพี่น้องบานละ ละโงกบานจ้า
โอ้ยพี่น้อง
นี่จ้า เห็นแล้วค่ะพี่น้องเห็ดทานค่ะนี่ เห็ดละโงกเหลืองค่ะ บานๆจ้าพี่น้อง นี่แม่บนบนเบิ่งซอยเยดูละ จอยหายจอยเห็น ไข่เห็ดละโงกจ้าพี่น้องไข่เห็ดละโงกค่ะ หอมห่วยห่วย เห็ดละโงกอีกแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ยดอกเป็นตะหักแล้วเด้อเห็ดละโงกเหลือง เห็ดเพิงจ้าเห็ดเพิงพี่น้อง เห็ดเพิงไข่ค่ะเพิงเขาเพิงไข่ค่ะ พี่น้อง งามหลายค่ะ บัวละ แยกกันไป จ้า ละโงกเลี้ยงบานๆจ้า โอ้โอ้หัก เพิงชาติจ้าเพิงชาติพี่น้อง เพิงชาติจ้า นี่จ้า เห็ดละโงกบานแล้วค่ะพี่น้อง บานค่ะบาน เห็ดเพิงไข่ค่ะพี่น้อง เห็ดเพิงไข่จ้า โอ้ย สวดดอกละคำละคำโอ้ยนี่ดอกนี่ อุ้ยข้อหัก นี่จ้า นี่จ้า มีอีกสามดอกข้าเจ้าย่างผ่านไปแล้วนะค่ะ เพิ่นย่างก่อนสาวกบละ มานำกันหลายคนเด้อค่ะมันก็ได้ นี่จ้า เห็นมันปูจ้าพี่น้อง พูนเพิ่นอยู่สันถึง
หอมหยังหึ
เห็ดมันปูจ้า
หอมเห็ดบ่
เพิงแดงจ้าพี่น้อง เพิงแดงค่ะโอ้หัวก็เห็น เห็ดเพิงแดง เห็ดแดงน้ำหมากจ้า ก็อ้าวว่าจ้าพี่น้อง ก็อ้าว เห็ดก็อ้าวจ้าเห็ดก็อ้าวแต่ว่าเถาแล้ว โอ้ยหนาแหลเปียยุ่ยๆเอาได้บ่นั่น เอาไปเฮ็ดเสียติ
มาเท่าแล้วจ้ะ
ไม่ได้ดอกนี้ได้ดอกเดียว สามดอกนะเอาไว้เป็นเสียซะไป ก็แดงจ้า สองดอกค่ะพี่น้อง
อุ้ยก็แดงไง
ก็แดงจ้าก็แดง มาเด้อขวัญเอ้ย
มือกึกอยู่
แดงน้ำหมากหน่อยจ้า
ว่ามันนั่น นั่นก็บ่ได้เอื้อน
ขาวดินจ้า
บ่เห็นหู
เห็ดก็แดงหน่อยจ้า
ยางไว้หลายก็บ่เห็นหู บอกนี่ของหมูไปแล้วพวกย่านจะอวย
<laughs>
ทำได้ทำนึงคนบ่เห็นหรอกคนก็สิเหยียบไปเสร็จแล้วผู้ตาบอก
เห็ดละโงกบานพี่น้องเอ้ย แดงน้ำหมากจ้าพี่น้อง แดงน้ำหมากค่ะ พูนเสียงเพิ่นเบามาแต่ทางเฮามาพุ่น นี่จ้าอีกดอกนึง น้ำหมากจ้าพี่น้อง เคลียร์สาวกบเคลียร์แห้งไหลงวย วิขาหลุด คุณย่าได้เห็ดละโงกบานเปิงซึ่ง ถึงซาดจ้า นี่เพิงแดงค่ะพี่น้อง โอ้ดอกนี่ เพิงแดงอีกแล้วจ้า อุ้ยดอกนี้กำลังสวยงามเลยค่ะพี่น้อง เห็ดพึ่งจ้าเห็ดพึ่ง เขาเอิ้นเห็ดพึ่งยังใหญ่ท่านสิ
ไป
เนี่ย
โอ้ยเพิ่งอหย่างมางามแท้
เพิ่นเอิ้นพึ่งเขา หาละหมองเอิ้นพึ่งเขาจี
อ่ะ
หาละหมองเอิ้น พึ่งเหลือง
โอ้ยบ่ทันเห็นจักดอกดอก
เห็ดพึ่งอีกแล้วค่ะพี่น้อง ดอกสวยหลาย อุ้ยสวยงาม
อหย่างสวยหลาย
นี่ดิหันมา อ่ะเอามาโชว์
เอา
ปาจิงโทสวยงาม อีกค่ะเห็ดพึ่งไข่จ้าสวยๆค่ะพี่น้อง
โอ้ย
สวยงามตามท้องเรื่องจ้าพี่น้อง
โอ้ สวยแท้
พ่อเห็ดเบื่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ยดอกงามหลาย ปานเห็ดละโงกได้จ้ะนี่เด้อแต่ว่าบ่แมนมันเป็นตุ่มๆเด้อค่ะ แล้วกบเคี้ยใบตองออกเห็ดปีนล่างงางขึ้นมาพี่น้องเอ้ย เห็นดอกนี่แล้วหันก็เลยเคี้ยไป
ละงูกะละงูเทาเทา
นี่จ้าเห็ดเพิงพี่น้อง
โอ้ยมันก็น่าเทาเทา
สามดอกค่ะ พี่น้อง สาวกบตื่นเต้นหลายจ้า อยู่ใต้ใบตองนะคะนี่ เขี่ยใบตองออกจังไรค่อยจุกุอยู่ เป็นน้ำมุ่มจ้าพี่น้อง ดอกใหญ่ดีไรพี่น้องเอ้ย เห็ดไตเบื่อได้ค่ะพี่น้องสาวกบนึกว่ามันเห็ดผึ่ง เห็ดองนกแล้วพี่น้องดอกใหญ่ใหญ่ ขาก็ใหญ่จ้ะ ดอกใหญ่ๆขาใหญ่ๆ พี่น้องสวยหลายค่ะนี่ ออกเป็นเงาๆเลยค่ะ จุ่มๆเลยค่ะ หัวก็ออกเด้อค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้องอันนี้เพิ่นล้างอันนี้เพิ่นเตะเตะเฮ็ดจังไดบุนี่ หัวซักหัวขวมไป เพิ่นเตะอีหลีล่ะ เฮ็ดแดงจ้า ลีอยู่ในหลาย นี่จ้า เฮ็ดน้ำหมากจ้ะแดงน้ำหมาก
สูตรศาสตร์แล้วสีสูตรศาสตร์เลยมันเหลียวเห็นกันไว้
มาเฮ็ดละโงกจุ่มนี่ไปเรียกหัวอะไร จ้ะ เฮ็ดเพิงจ้าพี่น้อง เฮ็ดเพิงไข่หน่อยจ้า เฮ็ดนาแลนามุมพี่น้องเอ้ย สองดอกจ้าสวยๆ ดอกแข็งๆค่ะดอกแข็งๆ แดงน้ำหมากค่ะพี่น้อง พี่น้อง สาวกบว่ามันไข่เห็ดละโงกเหลืองละจ้าหล่อน โอ้ไข่หน่อยหลาย ถ้าไม่ไงปูนก่อน นี่ค่ะพี่น้องงามหลาย
เออคนเลยบัด
สาวผู้ดีมาลีอยู่ในป่า
ดอกงามดีนะ
นี่จ้า มาได้จ้ากินเขาวพี่น้องบัดนี้
ใจเขาอยู่ใกล้ๆกัน จ้า
พักกินเขาวกันนะคะเด้อ
ทุ่งบัวเขียวล่ะสิยา
เด้อจ้าอาหารป่าเมื่อนี้กินเขาวป่า <laughs> ว่าประท่านไง เฮ็ดผึ่งจ้าพี่น้อง ผึ่งเขาจี ใช่ปะ ผึ่งเหลือง บางคนก็เอิ้นผึ่งเหลือง บางคนก็เอิ้นผึ่งเขาจีนะจ้า แล้วแต่ผู้สิเอิ้น เฮ็ดเฮ็ดนี่แม่เฮ็ดหน้ามุมหน้าแลนี่ไหม เฮ็ดหน้ามุมจ้าพี่น้อง สองดอกสามดอก แต่เก่าเข้ามาปลาเนี่ยบ่มีเห็ดอันนี้เนาะเขาปลาเคยได้เนาะ นี่จ้าดอกนึง
เฮ็ดแบบนั้นเฮ็ดเป็นหยัง
เฮ็ดนามุมไงยังวะ เฮ็ดนามุมค่ะพี่น้อง พี่แต่โอ้มี พอให้เพิ่งแล้วค่ะ แดดแดดได้อพี่น้องง่ายปลาไหมได้อจ้านี่เด้อ ง่ายปลาไหมไว้ใกล้กันละค่ะ เฮ็ดแดงจ้าเฮ็ดแดงโอ้เฮ็ดกอแดงค่ะนี่ เฮ็ดกอแดงจ้า เพิ่งซาดจ้าเพิ่งซาดพี่น้อง นี่จ้า สมสาวโกบคิดหอดจีดอกคู่นี่
อย่างจ้า
เพิ่งซาดจ้า
โอ้
มาจากบ้านลาดแล้วเด้อค่ะเด้อโคกบ้านลาดแล้วแล้วก็สิมา บ้านดงตอง มันบด เฮ็ดเพิงนาห่อจ้ะนี่ นี่จ้าพี่น้อง เห็ดพึ่งข้าวจี เห็ดขาวดินจ้าพี่น้อง จ้า เออมันโมเมนต์เนี่ยหนามันแม่ใหญ่
เฮ็ดหยังขึ้นมา
เห็ดดินค่ะ งามเลยค่ะ จ้า พ่อเห็ดเพิง พ่อเห็ดเพิงไข่ดอกหนึ่งปาดสาวผู้ดีโน่นเลย พี่น้องงามเลยจ้า สาวนนท์ก็ลังห้องเอื้อนหาสาวกบละ เห็ดเพิงจ้าเห็ดเพิงเพิงหวานคือเพิงขมเนาะนี่ เบิ่งกันเด้อค่ะพี่น้อง ออกไปทางเพิงขมผุละลาย เอาคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เห็ดหนามุมจ้าพี่น้อง นี่ค่ะดอกหนึง นี่จ้าดอกหนึง แดดจ้าไรเด้อพี่น้องเดี๋ยวไปเห็นหอดเห็ด เห็ดผึ่งจ้าเห็ดผึ่งค่ะเห็ดผึ่ง ผึ่งข้าวจี้แล้วว่าเห็ดผึ่งเหลืองนะคะเนาะ เห็ดทานจ้าพี่น้องดอกบักใหญ่แม่ละตียางพานเป็นละ สาวราตรี ทานใดทานดี นี่จ้า แม่ละตีย่างไก่ไปบ้างหนึ่งหัน <laughs>
เฮ็ดเพิงไทยแล้วบ่เฮ็ดหยัง
เฮ็ดเพิงจ้า
งามมาอยู่ก
งามหลายน้องบนเอ้ย พี่น้องงามบ่พี่น้องว่า
จ้างาม
เสียบเถอะเด้อค่ะนี่เฮ็ดเพิงนี่ค่ะ
เห็นเขาไปบ่มึง
เฮ็ดเพิงจ้าเฮ็ดเพิงค่ะเฮ็ดเพิงชาติจ้า
จ้าเพิงจ้า
เพิงชาติค่ะพี่น้อง เฮ็ดเพิงจ้าพี่น้องเฮ็ดเพิงชาติอีกแล้วค่ะดอกงามๆเหมือน ดอกนุ่มๆเลยค่ะ นี่จ้าดอกหนึ่งเห็ดเผิงยัง อุ้ยหัวรุดจำพี่น้องโอ้ยเห็ดเผิงอันเดียวกันละค่ะนี่ หัวรุดหัวรุดผลค่ะดอกหนึ่ง นี่จ้า เจือนเทือนอยู่กลางเดินเลยค่ะ อยู่กลางเดินเลยจ้าพี่น้อง สวยงามนะพี่น้องเนาะ พี่น้องนี่เด้อจ้าผลงานของทีมงานสาวกบพาลุยแหลกมื้อนี้ได้อค่ะเด้อพูน
ที่ขี่ที่เนี่ยว่าให้เราก็นี่
พูน พูน พูนจ้าในถุงผมก็มี
บ่บวชจุงเนาะ
แม่จมให้ไผเนาะพอเอ้ย พี่น้องสาวกบก็ขอลาสำนีนะคะคลิปนี้ขอกลับบ้านแล้วค่ะนี่ค่ะ เดินทางอีกยาวไกลค่ะเมื่อนี้ข้าอยู่เฮ็ดบ่อันแกซาลาปันไดเฮ็ดงามอยู่เนาะจ้ามื้อนี้เนาะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
แม่จะได้เก็บเอาบ่เนี่ย
มื้อนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
มันดอกไปควงกิน